เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
แก้ว ป๋าเบ็ดกี่ตา
หมดทุกตาเลยเนี่ยหนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6
หก
ครบหมด
ครบหมด
โอ้ย
ปลามันอด
เฮ้ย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 ค่อยๆครับ1 2 3 4 5 6โอ้ย เฮ้ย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 ค่อยๆครับ1 2 3 4 5 6โอ้ยกี่ตัว7
ขาดตาหนึ่งนะ
ขาดไปตาหนึ่งมัน8ตา7ตาปาดฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ2ไม้ลูก แขว โอ้ยขาดไม่ครบตา เมาปะลูก เมาปะ ไม่เมาเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตกปลา เดี๋ยวนั่งตกปลากับลุงไตตรงนี้แหละ เนาะเดี๋ยววันนี้ตกปลากับลุงไตตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะได้มาขับเรือด้วย
ขับเรือเลย
โอเคเปล่า ขับเรือมาขับเรือก่อนแล้ว มานี่มาแล้วมานั่งขับเรือแป๊บหนึ่ง
สองนิ้ว
มานี่
นั่งกันไป
ถ่ายโทรทัศน์เอาที่บ้านได้ดู
เร็วๆมานี่เร็วๆมานี่มานี่เร็วมานี่มานั่งนี่ มาเร็วเข้ามานี่เร็วมานี่
นั่งใน
มาหาไตนี่เร็ว
เข้ามาลูก มาเร็วๆ เข้ามาเข้ามา
เอาไป
มาเร็วๆ ไป นั่งลงลูกนั่งลง มองไปข้างหน้านู่น มือจับ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
แก้ว ป๋าเบ็ดกี่ตา
หมดทุกตาเลยเนี่ยหนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6
หก
ครบหมด
ครบหมด
โอ้ย
ปลามันอด
โอ้โหไอ้สายแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ช่วยปลาปลดปลาก่อนเอาตะกร้ามาเนี่ยมา โอ้6ตัวครับ ถึงที่แล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวเดี๋ยวช่วยปลาแกะปลาก่อน ถึงที่แล้วนะครับ มีปล่อยด้วยมีปล่อยด้วย <laughs> นี่ครับที่ป๋าจังการจะเอา นี่ ฮะ มันกินปลาเหรอ
ใช่
ใช่เปล่า นะครับมาดูน้องไอโฟนเรามัดเบ็ดกีตาลูก มัดเบ็ดกีตา ตาเดียวใครมัดเบ็ดให้ลำเอียงจังกลัวไม่ไหวอ่ะ <laughs> ดูน้องไอโฟนครับ ไหนวายหลุดเลยนี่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  นี่นี่ดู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 นี่ นี่นี่นี่ ขึ้นมาแล้ว
เออเหยื่อ
ในให้หลานเลยสัก3ตัวสวยลูก ไหวยี่หรอก เดี๋ยวค่อยมันใหม่
เดี๋ยวมัดใหม่
6 ตัวก็ไหวไม่ไหวช่วยกันเอาขึ้น เจอปลาพวงอ่ะ
ให้มันดึงทีเดียวเลยนะ
ดึงทีเดียวเลยลากขึ้นเลย หนึ่งกี่ตัวน่ะโอ้ยมีตัวใหญ่ด้วย วาย
ใหญ่
วายวาย เอาเลย สวยงามครับผมนะสมกับการรอคอยนะ โดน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  โดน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  โยนอย่างเดียว สมกับการรอคอยครับดูไซปลา โดนอย่างเดียว เฮ้ย โดนแล้วครับ อาจจะ หนวกหูเครื่องแล้วหน่อยนะครับนะ เพราะเราต้องชาร์จไฟเพราะเรือเราไม่ได้ทิ้งสมอ นะครับนะ สไตล์ก็แบบนี้แหละครับเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 จะค่อยๆครับ1 2 3 4 5 6โอ้ยกี่ตัว7
ขาดตาหนึ่งครับ
ขาดไปตาหนึ่งมัน8ตา7ตาปาดฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ2ไม้ลูก แขว โอ้ยขาดไม่ครบตาหนึ่งเนาะ
ตาหนึ่งครับ
รูไปตาหนึ่งโหสุดยอด โอเคครับสวยงาม
กันเพลินเลยปลด หน้ามีแผนกปลดปลา
เอ้ ถามหามาเนี่ยปลดปลาเลยล่ะ เดี๋ยวตากล้องช่วยปลด
เพิ่มไปเลย เดี๋ยว ย้อนจะตาย
ครับนะครับเอาบรรยากาศให้ FC เราดูด้วยครับผมนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับมาหมายปลากับข้าว
มันก็เมาเรือไม่ก้ม ฮะ
ไงลูกมันป่ะ ฮะสนุกไหม <laughs> อย่าไปเก่งมัน
ได้ป่ะพร อ่ะเกี่ยวไส้เดือนอ่ะ โอ้ยอย่างนี้นะ
ไม่ต้องโยนครับเพราะว่าเราตกข้างเรือใช่ไหมเราหย่อนลงเฉยๆเราไม่ต้องโยนเพราะเราไม่ใช่ตกปลาบ่อไม่ต้องตี เดี๋ยวหย่อนลงข้างเรือเดี๋ยวมันก็มากินเอง
ซอยนิดนึง
ยกหมดเลย ไหวไม่ไหว ขึ้นหลังคาอีกเหรอ
เงินตัวบน
จับเป็นพวงให้หน่อยจับเป็นพวงให้หน่อย โอ้ยสะใจไหม หมดฝูง นี่ครับฝั่งนี้กี่ตัว มักน้อยแต่พอตัวอ้าวเอียงข้างหน่อยครับเอียงข้างหน่อยแจ๋วยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย ว้าวสวยงามครับผมเอาเลยครับ
พอแล้วนะครับ
สวยสวย โอ้โห สวยงามแจ๋วแจ๋ว ปลดไหวไหมมาลุงเดี๋ยวลุงไต่ช่วยปลด โอ้ยตัวเนาะ สมการรอคอยนะป๋า <laughs> ยอดครับ แล้วเรียบร้อยนะครับ ฟางตะกร้าเลยอ่ะ ใส่ใจหิวเนาะ โอ้ ลุ้นกันต่อครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยนั่งลูกนั่งยกไม่ไหวยกขึ้นสูง อืดเอากอลงปันอืดนั่นแหละ เอาตายเป็นตายงานนี้ เอายกอืด ยกอืดไหวไม่ไหว เลยนะเอาเลย เอาไหวไหว อืด เอามันยังไงไหวไม่ไหวยกขึ้นลูกยกขึ้น ยกขึ้นตรงๆยกขึ้นตรงๆยกขึ้นตรงๆแล้วก็ปั่นโยกตอนลงก็ปั่นไหวไม่ไหวมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยปั่นเอามันยังไง อืด โยกเข้าไป อืดอ่ะอีกทีอีกที อีกทีพอมาเบี่ยงมาเดี๋ยวลุงไต่ช่วย ไหวไม่ไหว ไหวไหมลูกมานี่มานี่ มาถือคันไว้มาลุงไต่ช่วยมา อุ้ย เป็นไงเหนื่อยไหม เดี๋ยวลุงไต่ช่วยบด
ใช่ไปไหนแล้ว
เอาไกลออกไปก่อน เทเลย เทเลย
โอ้ใหญ่
ไม่ใหญ่ฝาได้มั้งหลัง เป็นไงลูกทีมนี้เป็นไงมั่งลุงไต่ถามหน่อยสนุกไหมครับ สนุกไหมมีอะไรมั่ง ถ้าตอนช่วงเช้ามีอะไรมั่งขับเรือ ไต่พาขับเรือไปไหนไม่รู้ฮะแล้วเป็นยัง แล้วสนุกไหมวันนี้เมาไหมเมาไหม ไม่เมามาอีกป่ะ มาอีกไหม
ไม่มา
ไม่มาแล้ว เพราะอะไรเพราะอะไรเหตุผลบอกมา
ไม่มีใครมา
ไม่มีใครมาเพราะว่า
ไม่รู้ครับ
อย่าให้เห็นอีกนะเดี๋ยวถ้ามาเราปรับอีก2 เท่าตัวเลยนะ ดูปางเราครับผม แกล้งโดนแกล้งทั้งวันแล้ววะเนี่ย นะครับ เก๋า เฮ้ยเรามาปล้นไปปล้นเอาตอนไหนเนี่ยปลาเก๋า
ไม่รู้
เหมือนเดิมครับนี่
แป๊บเดียว
ป๋าเราเหมือนเดิมมา
ถ้าเข้ากระจองไฟล้นตะกร้าอีกแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ย ฝีมือไม่ตกครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายตัวเล็กบ๊ายบายลูก ตกลงจะมาไหม
มาครับ
มาแล้วเมื่อกี้บอกไม่มาพอบอกจะโดนปรับแล้วมา
ไม่มีใครมา
เนี่ยไม่มีใครมาโอเคจะเจอกันใหม่ครับ